โอ้โห มาได้ไงวะเนี่ย ตามมาถึงนาเลยครับ โอ้โห หวยออกบ่นี่
ครับผม
สวัสดีครับเสี่ย โอ้ย ขอนั่งรถใหม่เนี่ย
โอ
เปิดแอร์เย็นๆเนี่ยโว้ย
้ เดี๋ยวนะ มาแต่ไหนครับเนี่ย
เฮ้ยแล้วแนวฝากไหม
บ่มี
โอ
มาหาแตกยัง
้
ออกรถไฟคือไม่มีหยังกิน
โอ้
โอ้ย
ถ่าย
ย
เพื่อนเลยวะ
มันพี่เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
โอ้ย
ถ่ายหน้ามันเดี๋ยวเอา
ยตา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 ย
เสียปากเจ้าเนี่ยใจล่องใสมาเห็นเขามีเกี่ยวมันดิ
ฮะ
พูดอยู่ข้างในบนเขาภาค
พูนเขาอยู่ทางพูน
เอาแล้วเจ้ามาจอดอย่างอยู่นี่
เอามันรถเข้าไปบ่ได้
โอ้ยขี้กากโว้ยฮะ
ขี่เข้าไปขี่เข้าไปไป ขี่เข้าไปห่มนั่นไป
ผมไหน
นั่นล่ะ
นี่เข้าไปพูดนะ
ห่ม เออ
เอา
มึงอะขี่เข้าไป
รถเกี่ยวก็จะเข้าไป
มึงอะขี่เข้าไป
รถเกี่ยวก็จะเข้าไปว่ามัน
รถเกี่ยวสีเหลียวลงเขาป่ายางนั้นขี่ไปจอดห่มตรงนั้นไป
นี่ไปมันมีหมองจอดปะ
โอ้ บุป้ามันรถเวียงเลยนี่
โอ้ไม่ได้มาหาเสี่ยหมูนานเลย
โอ้ยเขาคือแกออกไว้เถอะ
ฮะ
ฮะแซม
แค่ยัง
คือแกอันนี้ออกไว้เถอะเพิ่งไปติดฟิล์มมาเถอะ
ติดบ้างหัน ติดมาบ้างหัน
เอ้าเขามาแถมดิ
แถมยัง
ฟิล์มอยู่ศูนย์
กาแฟแถมกะไปรถพึ่งมาส่งมันบ่รถพึ่งมาส่งปุ๊บ
เอ้าบ่แม่นเอามาแต่หมู่บ้านติ
ปิดประตูแน่นๆเลยประตูทางไหนบ่แน่นทางนี้หรอวะ
โอ้ยบ้านนอกอีหลีว่ะขับรถใหม่นี่
อีก็ไม่เคยอะครับ
ได้ฟรีหล่อดิฟรีหล่อดิ
เฮ้ยมาได้มาได้ พี่รอไม่ได้ เดี๋ยวเขาได้ โอ้ ไปเอารถมาส่งปุ๊บไปกะเอามาเลย
เอานึกว่าจะเอามาแต่เมื่อวาน
ฮะ
หรือว่าเอามามื้อนี้
เอามาแต่เมื่อวานไงจอดนี่บ่ จอดใส่
ไปอีก
จอดใส่
หุ่นนี่รถเกี่ยวสีลงลองนี่
จอดนี่ อ๋อร่องนี่ มีรถออกมาบ่เนี่ย
จักแล้ว โอ้ยนี่ครับเอิ้นบักแซมมาได้เลยครับต้องเอิ้นเสี่ยแซมเลยครับนี่
นี่ เอิ้นบักแซมคือกันล่ะ
โอ้ยปั้นหำตากแล้ววันนี้ได้ขี่2020เนาะ
โอ้ ย
โอ้เป็นบุญดาครับ
อย่าว่าเป็นบุญดาก
อิลิ ป้าได้นั่งรถใหม่ครับป้ายแดง โอ้ยบ่เคยพบเคยพอเด้พี่น้องบ่ได้จังได๋สิได้คือเขาเนาะ ปฏิโทปฏิทัง โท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 
โอ้ย
โอ้
คิดฮอดเลยมาหา
มาดเถ่าแกจับเลยวะ ขับ2020ปุ๊บไม่เป็นมาดเถ่าแกโอ้
อย่าว่ามาต่อแก่เถอะเว้ย
สุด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 ยอดสุดยอด ไม่ครับ ปาด
รถไหมเนาะ
รถไม่รถไม่ เกียร์ขี้ดินหมองออกหลอกแล้วขี่ไปใส่มาผู้นี่
โอ้ย บอก
เอามาแต่เมื่อวานเป็นหยังคือต้องไปติดฟิล์มมื้อนี้
เอาก็แบบมันบ่ทันไงเลิกมือว่านไง
อ๋อเรื่องเมื่อวานเอาออกมาก่อน
ได้เลิกมือว่านเลย
เอาออกมาก่อนแล้วก็ขี่กลับไปติดฟิล์มจังซี่
แมน ติดฟิล์มมือนี่ มาเปื่อนเลยครับลุยเลยครับ
ลุยลุยสายลุยสายลุย
ลุยครับ
ใส่ท่อใส่ท่อ
เอ๊ะ ใจเย็น
อี
ยังไม่มีเงิน
อี ดาวตั้ง200,000บ่มีเงินเองได้ปะ
เราซ้ำเจ้าละ
มั่ว สิมาดาวสมัยหยัง
ไอ้เราเท่าไหร่
เหี้ยไอ้ดาวแสนหาเอง
ความ
แน่
แล้วอีกขั้นหนึ่งอ่ะ
ฮะ
อีกขั้นหนึ่งอ่ะ
อีกขั้นหนึ่งอยู่เกี่ยวอยู่ตะโกบุญ
เอาไปคนละยะละหม่องโกบ้านกวดพุ่นนะ
เออ
ไปคนละหม่อง
ขี่ลงมาขี่ลงมา
เสียปากเสียปาก
เฮ้ยไปขับไปหาไหนไป
ฮะ
เฮ้ยขี่เฮ้ยขี่ป้ายแดงออกไปส่งไอ้ไปเอารถเกี่ยวเลย โอ้ยเดี๋ยวไปเอารถเกี่ยวก่อนพี่น้องข้าสิบอกครับถอแกเสียมสิล่ะครับโอ้ยอยู่ไกลบ่ได้ดินี่ ปุ้ย
โอ้ขับรถไปมาหาถึงมือได้ป่ะ
ของแท้ครับ มองออกหลอกเลยครับป้าไม่กล้าขี่ดินแดง
ว่าถ้ากินเองไม่ป่ะ
เฮ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋วเถาแกแซมนี่นี่เถาแกแซมนี่นี่ครับ
ฮะ เดี๋ยวว่าถอดแกแซม้
โอ สุดยอดสุดยอดนี่ครับวัยรุ่นสร้างตัวอย่างนี้แหละ
ต้องหาภาระให้
นี่ครับ หาเงินได้กับหูจักไปซื้อรถซื้อหยังนี่สุดยอดครับผมดีกว่าเอาไปให้ แนวมอนครับ <laughs> ดีกว่าเอาไปเปย์ครับ
แมนครับ
นี่ครับของแท้ของแท้โอ้สุดยอดสุดยอด
ไม่ต้องเปย์ไผครับ อ๋อนี่มันจะมาเกี่ยวไอ้
มาเกี่ยวปลายาง
ปะยาง
เฮ้ยมือนั้นเฮ็ดเบียร์เฮียอยู่นี่ล่ะขวดหนึงบ่ฮู้ว่าเขาเก็บเอายัง
เดี๋ยวว่า
อีหลี
ขวดเบียร์
เออเต็มขวดเลย
โอ้ย
เฮ้ยใส่เนื้อของฝาก
ฮะ
ใส่ของฝาก
ลืม
เอ้ยมันต้องฉลองดิรถไหมอ่ะมันต้องฉลองนี่ฉลองยังนี่
เดี๋ยวใจเย็น
ฉลองไป
โอ้เอาไปดาวไปแล้ว
โอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้มันต้องจงไว้ฉลองนี่แม่
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว
ผูกแขนผูกหยังรถตัวเนาะ
เจ้าตัวต้องผูกแขนให้ข่อยไหม
เอา คือสิไอ้ให้ไอ้ผูกไอ้ผู้เฒ่าตัวผูก
โอ้ยเจ้ากับผู้เฒ่าแล้ว
ไอ้บ่ทันเฒ่าไอ้บ่ทันเฒ่าเฮ้ยบ่สิตีกันเลยบ่เอาเฮ้ยบ่ทันเฒ่าเลยนี่
ไม่จะมึงผูกแขนให้ครับไม่ได้มาอย่างหรอกครับ ไม่ได้คิดนอนไม่ได้ยังหรอกครับ ได้งั้นข้าผูกแขนนะ
<laughs> มันเอารถเขาห่มเหรอวะนี่ครับเอาสิมาเล่นเขาล่มครับผม
เขาโล่งบอก
มา จวดไว้เราบ่แล้วครับ
อ๋อนี่ไปชวนเราบอกชวนไปเราบอก
มาเกี่ยวแล้วนี่หานานี่แหละมันบ่แล้ว รถพังก่อน
ว่าเป็นแต่จมหรอ
ต่อไปก็ซื้อรถเกี่ยวครับผมนี่เสี่ยแซมครับ
โอ้ย
โอเคแซม
เดี๋ยวพาชมรอชม เอาอย่างดีเอาอย่างดี
ฮะ เอารถไอ้แล้วดีเนาะ
ไม่เหรอ
เออ อย่าไปหาซื้อรถไงไม่ได้จม
20,000 ต้นๆป่ะ อ่ะ20,000ต้นๆ ผมมีอย่างมาฝากเสี่ยหมูเลยครับ ผมมีเลยครับ มาหากินเรียบร้อย
นี่เด็ตัวว่ารถยังนี่อันนี้คือรถเกียวดินี่
เดี๋ยวจะลองเกี่ยวเสี่ยหมู
โอ้ย
เอาไปร้อยยังเนี่ยไปจวดไหม
ซื้อรถตั้งราคาตั้งหลายแสนมึงครับขากล้องเดียวอันนี้ยัดไว้ครับ
ของเก่าเขาของเก่าเขานะ
โอ้ยตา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 ยเบิ่งขาห่างขาขี้ไว้เดี๋ยวเบิ่งขาบิดขาเบี้ยวเบิด
เฮ้ยเสี่ยหมูมันจะพัง
ขากล้อง ซื้อใหม่เด้อครับบ่แพงฮอด200,000หรอกครับผมขากล้องก็ได้200กว่าบาทนี่ล่ะ
บอกคือครับเจ้าเนี่ย เฮ้ยอันนี้ขึ้นหอดออกมา ถอดออกมาเนี่ย
ฮะ
ตอนแรกมีกุ้มมาแบบ
มี มันได้ถอดเฮ็ดอันนี้ก็เลยบ่ทันได้ใส่
เขาลองใส่หรอ
เดี๋ยว
รถไงเขาไม่เห็นใส่เลย
ใส่อยู่ ไอ้นี่มันหลุดเมื่อวานนี่เกี่ยวไปเกี่ยวไปมันหลุดก็เลยถอดออกก็เลยถอดขอบออก
ย้อน ถอดออกเลย
หาเบิ่งว่ามันสิตกอีกบ่
ไปจักไล่เราเนี่ย
ฮะ
ไปจักไล่ล่ะ
มื้อนี้ชิวๆครับประมาณ10ไร่นี่แหละก่อนเที่ยง
เออแต่อยู่เกือบ30ไร่ครับตัวนี้ครับ
ก็เกี่ยวฮอด4 ทุ่มก็สิได้อยู่ประมาณ25 26ไร่นี่แหละครับคันเดียวก็ซ้ำนั้นก็เอาละครับ
เนี่ยเกี่ยวหัวตีทุ่มมันวะ
ฮะ
เกี่ยวหัวตีทุ่มมันวะ
โอ้ยไผเกี่ยวก็เกี่ยวไผบ่เกี่ยวก็แล้วแต่แล้วไปเกี่ยวเขาเจ้าของก็ได้เด้อล่ะ เออบ่ได้มีเจ้าเดียวเด้ครับ
ใครจะคล้องได้ยังใครจะคล้องเกี่ยวเสร็จยัง
<laughs> คุยใหญ่ไปสั่นละครับผมอย่ามาหาถือสาเด้อ
เฮ้ย ใครจะคล้องเกี่ยวเสร็จยัง
อาหิงมาแล้วครับอาหิงมาแล้วนี่ มากัดกันกับบักเสียมนี่ล่ะ
โอ้ยมาแล้วเถอะ ดู
โอ้ยหิวน้ำนี่ว่ะเจ้าของหน้าปานใดสิมาเนาะ
อันนี้รอเจ้าของหน้าป่ะ
บ่รอแล้ว
บ่รอกระจวดไหมนี่บ่ไอ้มันเกี่ยววิ่งนี่บ่
ถ่ายคลิปอยู่บ่ได้บิงนี่บ่ได้เกี่ยว
โอ้ใหญ่เหรอวะ
พูนเกี่ยวบิงพูน กับทางหลังอีก
ยาวเลย ทางพูดอีกนะ
บิงนึง บ่ไอ้เหลืองๆน่ะบ่แม่นไอ้ทางหลังลมๆบิงนึง กินแต่เขาลมครับผม
วาสนามีอะไรสักนี่แหละ
วาสนาได้เกี่ยวแต่เขาลมครับเขายืนเขาเกี่ยวเบิดแล้ว แซม
ฮะ
ไปครับ
ฮะ
ไปครับ
ขับจังไหน ขับบ่เป็นเลยเนี่ย
โอ้
บ้าดิ ไอ้พวกเขาจะ เอ้ย
เบิ่งครับ ออกรถปุ๊บ มาดเถ้าแก่ออกเลยปุ๊บ พุงใหญ่ปุ๊บ พุงใหญ่ขี้โพออกมานี่ ใส่กางเกง
เขาหลาย
ใส่กางเกงยีน เฮ็ดโอนต้นโอนต้นอยู่ ปานมาใหญ่คักเด้อนี่
ใหญ่เนาะ เรามันใหญ่เนาะ
ใส่ มาวัดกันเลยมาเฮา
บ่ เต็มร้อยบ่
ฮะ
เต็มร้อย
มา
จะขอวัดกันแล้ว
มันคือบ่เอาหน้ามากลับอยู่พี้เลยวะ
เอาไปเนาะ
โอ้ย ไปครับ 2020 มาใส่เข่าไป
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย อ้ายจ้าง
เดี๋ยวแสนวิวอะ
ไร่ละ 100 เด้อเว้ย เอาอีหลี อันนี้ 6 ไร่นี่ 600 เด้อนี่
จะบอกคืออะไร
เอา
โอ้ย
ตั้งแต่อ้ายยังเอาใส่เลย ย่านหยังวะ
อันนั้นเจ้า ลงนอกบ่มี
บ่ใจครับ
ลงนอกบ่มี บ่เอาใส่
บ่ใจ แซมบ่ใจ
เอารถไอ้กระบะมาใส่ครับ
โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เว้านัวหัวม่วนตามภาษา
จบแล้ว
ผีบ้าครับ <laughs> พ้อกันคลิปหน้าครับผม มื้อนี้ก็เถ้าแก่แซมเพิ่นมาเล่นนำครับ มาดคักเด้
เพิ่นมาเล่นนำ
ได้ครับ 2020 มาดคักว่า เฮ้ย คือบ่เอาผู้สาวมานำเอา
อุ้ย มันมีคน
อุ้ย น้องมิ่งไง
น้องมิ่งมิ่งมา อย่าพูดถึงน้องมิ่งได้ไหม
โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ